ฏิบัติการอย่างเข้มงวดเข้มแข็งถ้าเราไม่เข้มแข็งเราเป็นผู้นำไม่ได้หรอกอันนี้พูดตรงๆอย่าหวังว่าคุณจะชนะ อีพรรคเพื่อควายอีพรรคเพื่อควายเนี่ยมันกระเลวกระลาดอยู่แล้วมันเนี่ยเบี้ยน้อยหอยทากอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันเดี๋ยวมันจะมีพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยเขาเสนอตัวมาเนี่ยชิงการนำเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายไปหมดพรรคเล็กพรรคน้อยผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด แต่ขณะเดียวกันแม้คุณจะมั่นอกมั่นจิตมั่นหน้ามั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกและมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยได้บ้านใหญ่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไปเกือบหมดแล้ว อย่าคิดเรื่องการเมืองอย่างเดียวควรจะคิดเรื่องบ้านเมืองด้วย อย่าคิดเรื่องบ้านอย่าคิดเรื่องการเมืองอย่างเดียวค่ะท่านจงคิดเรื่องบ้านเมืองกันด้วยโอเคนะคะทุกคนอย่างไรก็ตามแต่นะคะสำหรับตัว Sleeping Mask ดร.มริกาแนะนำไปแล้วนะคะต่อไปค่ะดร.มริกาจะแนะนำตัวที่ดร.มริกากินแล้วสุขภาพดีมากนั่นคือตัวนะคะอันนาโวคาโด790 บาทตัวนี้นะคะ1กล่อง790 1กล่อง790ใน TikTok ของเรามีโปรโมชั่นในตะกร้าอยู่ตะกร้าค้างอยู่ซื้อ5กล่องแถม1กล่องโปรโมชั่นในวัน 10/10 5กล่องแถม1กล่อง5กล่องแถม1กล่องตัวนี้คือ Deep Sleep หลับสนิทหลับตดหลับตดหลับตดหลับอิ่มมากไม่ได้ทำให้ง่วงแต่ตอนหลับ มันหลับสนิทแล้วตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นการตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นแปลว่าตอนกลางคืนคุณหลับและหลับอิ่มตัวนี้คือน้ำมันอะโวคาโดออร์แกนิก 100% จากนิวซีแลนด์และตัวนี้มี IPO นำเข้าและตัวนี้คือซ่อมแซมส่วนสึกหรอให้คอลลาเจนตามข้อกระดูกต่างๆรวมทั้งตัวนี้จะฟื้นฮอร์โมนกลับคืนมาจัดไปดร.มริกาจัดแล้วทุกวันวันละ2เม็ด2เม็ดกินมาประมาณเกือบ2ปีแล้ว อยู่ในตะกร้าเป็นที่เรียบร้อย อันนาอะโวคาโดของดร.มริกานะคะ อยู่ในตะกร้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน อยู่ในตะกร้าเป็นที่เรียบร้อย อยู่ในตะกร้าเป็นที่เรียบร้อย มิมี่หยิบอันนามาให้หน่อยอันนา1กล่อง จัดไปเลยค่ะทุกคน ขอน้ำเปล่า อันนา1อโวซี1น้ำเปล่าขวด1ที่ไม่เย็น จัดไปเลยค่ะทุกคน อนุทินเกรงใจเขมรไงมันมีอะไรกันแน่ๆเราก็ยังไม่ต้องเราก็อาจจะไม่จินตนาการสงสัยไปถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมีรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้กับรัฐบาลชุดที่แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครค่ะถูกพาดพิงถึงแน่ๆค่ะ มีนอกมีในมีอะไรซุกใต้พรมแน่ๆค่ะ มีนอกมีในมีอะไรซุกใต้พรมแน่ๆ สวัสดีค่ะทุกๆคน เชิญเลยค่ะทุกคน ดร.คะข่าวว่าจะให้ต่างชาติเช่าที่ดิน99 ปีแล้วเหรอคะ กฎหมายฉบับนี้ยังไม่ผ่านสภานะคะยังไม่ผ่านค่ะ ความพยายามของกฎหมายฉบับนี้พยายามมาตั้งแต่สมัยทักษิณแซ่อวยซึ่งอยู่ในครม.ของแพทองทุยชินวีนะคะซึ่งพยายามผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดและขณะเดียวกันอนุทินซึ่งเป็นนายกปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีในครม.ของแพทองทุยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างนิดนึงต้องระมัดระวังค่ะ ต้องระมัดระวังพอสมควรค่ะเพราะว่าการเช่า 99 ปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเอาโมเดลมาจากประเทศอะไรก็ตามแต่ที่นี่ประเทศไทยขนาดไม่มีการเช่า 99 ปีมันยังฮุบแผ่นดินไทยเอาหน้าตาเฉยไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควายไม่ว่าจะเป็นปราสาทขยาไม่ว่าจะเป็นปราสาทอะไรต่างๆที่มันเนี่ยพยายามจะฮุบพอถ้าเกิดมันฮุบประเทศเราตรงบ้านหนองจานหนองจีตรงบ้านหนองยาแก้วได้มันก็สามารถที่จะฮุบในหลายๆบ้านได้เหมือนกันอ่ะ โอเคนะคะทุกๆคน รู้สึกในโซเชียลพรรคเศรษฐกิจของพลเอกรังสีจะมาแรงอยู่นะคะในโซเชียลมันก็สามารถที่จะแรงเป็นกระแสแบบนั้นแหละไปถึงเวลาในการยุบสภาเลือกตั้งเนี่ยไอสิ่งที่มาแรงที่สุดคือแบงค์ค่ะ คือแบงค์ค่ะปัจจุบันต้องแบงค์พันด้วยค่ะแบงค์พันแบงค์พันหนาเป็นปึกๆค่ะใช่ค่ะมาแรงกว่าไอที่มาแรงกว่าพลเอกรังสีคือแบงค์พัน สำหรับใครที่อยากจะได้ตัวอันอะโวคาโดนะคะมันคือตัวนี้นะคะน้ำมันอะโวคาโดซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Deep Sleep Deep Sleep ก็คือหลับลึกหลับอิ่มตัวนี้790 บาทและดร.มริกากินตัวนี้วันละ2เม็ดถ้าคุณอยากจะเหมือนดร.มริกาคือ alert แข็งแรงแข็งแกร่ง สามารถที่จะฟาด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 ตีหนึ่งตีสองยังไม่นอนยังไม่หลับแต่ว่าสามารถตื่นมาตอนเช้า9 โมง 10 โมงแล้วว่ายน้ำได้อีก 4-20 เที่ยว ทุกคนคะตัวนี้ค่ะน้ำมันอะโวคาโดซึ่งเป็นน้ำมันอะโวคาโดล้วนๆ pure ๆออร์แกนิกและนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ไม่มีอะไรเจือปนน้ำมันที่เป็นน้ำมันสกัดเย็นจากตัวนี้ คุณกิน2เม็ดเท่ากับคุณกินอะโวคาโดประมาณ 7-8 ลูกทำไมล่ะเพราะถ้าเกิดคุณกินอะโวคาโดได้ 7-8 ลูกไม่ควรกินควรจะกินควรประมาณจะกินควรประมาณสักลูก2ลูกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้มันหีบน้ำมันเฉพาะสิ่งที่เป็นไขมันดีมา ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนจึงสามารถนับจากลูกอะโวคาโดประมาณ 7-8 ลูกเรามีไร่ของเราอยู่30ไร่ที่อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะซื้อ1เม็ด ไม่ใช่ซื้อ1เม็ดซื้อ1กล่องคุณจะได้ประมาณ30เม็ด นะคะในแต่ละกล่องนั้นกินได้ประมาณ15วัน แนะนำสำหรับคนที่เป็นวัยทำงานโดยทั่วไปจนกระทั่งถึงคนสูงวัยกินวันละ2เม็ดแล้วคุณจะ deep sleep หลับดิ่งหลับอิ่มหลับลึกหลับสบายหลับอิ่มอะหลับสบายหลับดีหลับดีมาก หลับดีมากไม่เกี่ยวกับการง่วงแต่มันเกี่ยวกับตอนที่คุณนอน
เสือพบกับสิงห์เฮ้ย เออเสือพบกับสิงห์ นะครับ
ว่าโซบอกเลยว่าจึ้งนะคะพี่เจนให้อีกประมาณ5นาทีนะคะทุกคนรีบกดนี่แหละจะ
จ้ะ
ใช่ใช่
ไม่ถึง5 นาทีแล้ว
อืม
ใครเคยกินตัวนี้ฉันบอกเลยว่าอ่านคอมเมนต์ได้เลยมีคนบอกอยู่ว่ามันช่วยอะไรมั่ง
มีคนบอกอยู่หนา
นะคะ มีสูตรการกินให้นะคะไม่ต้องกลัวว่าสั่งไปแล้วจะกินยังไงสูตรการกินเราใส่ไปให้ในกล่องเลยทุกคนสามารถไปซื้อไปกินกันเลยนะคะทุกคนค่ะเอาเถอะถ้าไม่เวลาเธอแค่บล็อกนะ
ชอบนะเขาแก่น้อยมาก
เธอไม่เวลาแค่บล็อกนะนั่นแหละทุกคนอ่านได้เลยใครที่อยากสวยอยากโซทันปีไม่นี่ต้องคีมี่เท่านั้นเถอะเลฉันก้อนตามตอนเลมาพี่เจนเหมือนโอ้งั้น
นั่นนะ
ตอนนี้มันตอนแรกหมาพี่เจนเป็นเลข0ตอนนี้เป็นเลข 1 เห็นไหมจึงเกินใช่ถูกต้องมีคนเม้นตอบให้แล้วเข้มกดเข้มกดแกอีกฉันกลับบ้านเร็ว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 กี่นาทีนะพี่เจนมอกี้เตือนให้กี่นาทีนะ
เออ อืม อืม เหลืออีก3 นาที
เหลืออีก3 นาที
เลข3 นาทีเธอกดเลยแคปกดไป
1
กดเลย
เออมานี่มาเดี๋ยวพี่ถ่วงเวลาให้มาพี่มีเรื่องจะเล่ามา
นาที 10 วิ
พี่เหลืออีก3 นาที
นั่งก่อนนั่งก่อนนะ
เรียกคนรู้
รีบกดนะกดนะ
อะไร
แคบกดแคบกดบอกว่าตัวนี้บอกเลยว่าวันนี้ให้ไล่จีไปถ่ายคลิปไปตีที่
เออ อ้าวลืมขอโทษนะ
เอา
ข้อเดียวทำอันนี้เลยนะ
เอาเลย
เธอ
1 2 3แป๊บนะโทรศัพท์ค้างอ่ะ
เอา กูชอบโทรศัพท์ค่ะ
1 2 3เอา
ครีมมี่เอสนะคะที่พี่เจนที่แกแบบนี้เพราะแกกินครีมมี่เอสพรีเซนเตอร์เข้าเลยต้องจ่ายแพงแกดู
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
แคบกดตะกร้าเร็วๆไม่มีตะกร้าไม่มีตะกร้าได้เราพี่เต้าหนูออกเลยนั่นเตินส่งซิกใช่ไหม
ไม่ส่ง
พี่เจนส่งซิกไหมนี่กี่บาทแล้วนี่
ลงได้แล้วใช่ไหม ก็ตอนแรกอ่ะเราทำ10.10ไว้ล่วงหน้าใช่ปะ
ใช่
แล้วมามีดราม่าก่อน10.10พอดีไง ก็ซ้อนกันไปหมดเลยแต่ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้กันเลยพี่เจน
เดี๋ยวเราเสียเวลาพี่เจนนะคะอีก3นาทีอีก3นาที
น่ากลัวมาก
สลิปโอนตอนประมาณ7-8 โมงอ่ะ
โอเค ครับพี่ให้หนูจะไปเก็บเหรอ
ไม่ใช่
คือวันนี้อันโมตู้เข้าใจไหมอะเวลากินถึงมันวันนี้ ถึงโมตู้เข้มคอที่มาแล้ว
เหลืออีก2 นาทีค่ะ
เหลืออีก2นาทีค่ะในการกดตะกร้านี้แกแค่กดให้เลยพี่เจนอย่างเดียวคือเอาง่ายๆนะโมสู้เสือไปนะโมสู้ได้สูตรการกินแล้วโมสู้ช่วยมันไอครีมมันนั่นรู้จักไหมครีมได้เป็นคนใต้เดี๋ยวแฟนได้สักกายเดี๋ยวแฟนเป็นยิ่งแล้วมั้ง
ไม่ใช่หรอมั้ง
ไม่ใช่หรอ
ไม่น่าจะได้แต่งหรอมั้ง
แต่งหญิงเลย
ผมเลื่อนแล้ว
เลื่อนทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เฮ้ย
หยอกหยอก
บ้า
สิงโตนาเนี่ย
พี่เขาก็ไม่ได้กดดันเหมือนมึงเลยยัดใส่มึงหรอก
พี่ตั้งพี่แกอย่างอื่น
ว่าแบบ ว่าพอลงกันก็คือ กูไปแบบนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
โมซู แคปก็ได้หนูเร็วอีก2 นาทีอีก2 นาทีพี่เจนให้เวลาอีก2 นาทีโมซูแคปก็ถ้าโมซูทันก็คือทันถ้าไม่ทันก็คือพี่เจนหยิกกลัวจะมาแล้วเขาเดี๋ยวแกยำมาจับแล้วแกว่า เวลาข้าวไม้สแกนคนนี้เร็วมาปกตินะ เขาก็ไม่ได้ปิดแปลกจาก
ไม่ปกติ 1 นาทีสุดท้ายนะ
1 นาทีสุดท้ายนะเดี๋ยวให้เหล่รูปมึงเหล่ให้เหล่รูปนี่เมื่อก่อนมาอยู่จิน
โอ้
เท้าทั้ง
ถ้าถามแปลว่าแบบใหญ่โตค่ะ
ใหญ่โตเท่าถ้ำมันทุกคนมาห้าอยู่จินมาก่อนเลยตาตอนนี้ก็คือ เห็นไหม
เห็น
พอนั้นก็กดตะกาเลยค่ะนี่ก็กดตะกา
10 วิ
10 วิ
เออ
10 9
ไม่ต้องนับ
เอาไม่ต้อง เร็ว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 ก็ให้หนูยินนะทุกคนนะเว้ย
นี่นะคือใครจะจ้างเจนนี่ก็คือมาต้อง feel นี้รีบมารีบกลับจบ
รีบมารีบกลับ
เฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไร
นี่เห็นไหมพี่
ดาราภาคใต้มานี่
ไม่แต่ว่าสองคนนี้จะออกไปจากบ้านหลังนี้ไม่ได้ถ้าหัวยังไม่แดง
อ้าว
อ้าวเปล่า
เป็นเรื่องก็กู
ออกไปแล้ว
คือที่เป็นไอ้ขอขโมยคอมเมนต์แล้วก็มวยคอมเมนต์ ให้ได้อ่ะซึ่งหน้าเราไม่ใช่ข้าวเหมือนแก
ไม่
ไหน
ป้าป้าฟังนะสีแดงไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้
ขายถูกเปล่า เอาพวกนี้สวยอยู่แล้วกายก็รอ
กายสวยเดี๋ยวนี้
เอออ่ะ
กาย
ใช่ใช่ใช่
รอ
น้อง1 นาทีสุดท้ายเขาขาย
1 นาทีสุดท้าย
ให้
กี่บาท
เธออย่านั้นตา
airtime เขาให้ airtime เขา
เธอทำไรนี้
กี่บาท
มันดูไม่ได้
999แล้วดูไม่ได้พี่เจไม่ดูให้น้องเตีย
กำลังดูอยู่
180
ให้ดีค่ายได้มือหน้า
ค้างอยู่
ลดอีกได้ไหม
แกทำแบบมุนๆถึงค่ายได้มือ
ลดไปแล้วพี่ลดอีกแล้วลด
ขอยูสโทรศัพท์
ตอนนี้กดได้เท่าไหร่ครับลูกค้า160
เพิ่มแล้ว เห็นปะบอกแล้วขาย 160เอง
160 ใช่บอกเร็ว ขาย 160 เอง
เฮ้ยถูกกว่าที่
ใช่
นี่ปกติเห็นขายอยู่200กว่าบาท300อยู่นะ
ใช่
ต่อไปยัง
ขอบคุณมากครับพี่ที่บอกได้ตามจริงครับขอบคุณมากครับ
ใน
พี่กดตรงไหนนะเปลี่ยนโทร
160 นี่คือ
ได้10 แค
ไหนคะ
ได้หมดเลย 10แคปใช่
ปพี่อยู่กินได้10 วันถึง10 วันนั้นต้นว่ารู้เรื่องแล้ว
ใช่ครับ
หายไปแล้วอันนี้
คือ พี่เอาพี่บอกทีว่าเมื่อก่อนตอนมาไลฟ์พี่เจนครั้งแรก โอ่งไหม
เท่าทำ
ตัวเท่านี้
โอ้โห
ฟังผีนะครีม
ว้าวฟังมา
มึงค่ายไป3,000 บาทอยู่ตังมาติดตรงใจคือแซ่นะ
โอเค
แล้วเมื่อสู้กดเยอะเรานี่บอกเลยว่าอย่ากดกัน
จริงจริง
อ้าวก็ 1,000 ออเดอร์ต่อ
เยอะ
จริงจริงจริง
3,000 บ้าน
50,000
จริงจริงจริง
ไม่จากพันละ50,000
ก็ใช่ก็ 303,000 บ้าน
อ๋อวันละหมดโอเค
จ่ายไหม
ไง
700,000แล้ว
ได้ได้
จ่ายเปล่า
700,000 ละ
ถ้าไม่จ่ายลูกค้ากดยกเลิกได้เลยนะ
มึงเล่ตาแล้วมันไม่ใช่รู้เลยบพี่เจนมองมาแล้วที่ตอน3,000 บ้านแล้ว
เอาไม่เกี่ยว
เอาปานี่เราแก้ปัญหาง่ายๆร้อยลูกค้าก็ยกเลิกได้เรื่อง1,000 บาทไง
ว้ายป๊าป๊า
เออ ง่ายๆหรอก
ได้ก็ได้กับพี่ต้า
มีแวดนะบอกไว้
เออ
มีเวทกันแล้วเอาเตียวตะกร้าออกแล้วแก้วออกเลยจริงก็เล่นมูสู้ฟ้ากัน
ไม่ให้โอ้ก่อนค่าที่ค่าออเดอร์ต่อระดับพันไอ้ครบ 3,000
เอา ค่ะ
เอาให้โอกาส
ไม่ถ้า2,900ก็ถือว่า2,000ไม่ได้มันต้องได้3,000มันเราถึงได้ 150,000
ใช่เอาให้โอกาสสุดท้ายหายใจเข้าลึกแล้วก็พูดรีวิวในลมหายใจเดียวให้จบ
โอเค
ปิดการขายได้100 บ้าน
ทุกคนค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทำให้เราแบบโซแบบจึ้งนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคะกินวันละ1แคป1ซองมี10แคปนะคะกินวันละ1แคปบอกเลยแล้วก็โซก็จึ้งได้ใครอยากได้ราคาจึ้งๆไลฟ์พี่เจนะคะกดได้เลย
อันนี้แอบหายใจเปล่า
อืม
ไม่เกี่ยวแล้วเมื่อกี้เปล่าจบ
โอเคครับยังพี่เต้า
3,000 บาทแล้วน้องเส้น5
โอเค
ทีแบ็คจ่ายที่ประตูซ้ายเดินออกประตูขวาแล้วก็เดินหน้าไปจ่ายแบ็คตรงนู้นอีกทีค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะทุกคนหนูฝากแบรนด์เล็กๆของหนูด้วยนะหนูจะเก็บตังค์ไปแต่งงานเพราะตอนนี้
เก็บแรกมันมาอีก
ผัวหนูเป็นกระเทยแล้วด้วย
ฮะ
ขอบคุณนะคะทุกคนหนูบ๊ายบายนะคะพี่เจขอบคุณมากนะพี่ยิวขอบคุณ
บ๊ายบายนะครับพี่เจนขอบคุณมากครับ
พี่กลับก่อนนะ
มากนะ
กลับก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคขับรถดีนะพี่ออกไปอย่าลืมแต้มบัตรนะครับโอเคครับ
บ๊ายบาย เก็บกดเร็วมาก
โทษนะกล้องกูเนาะ
โอเค
โอเคไปแล้วนะพี่เจน
บ๊ายบายค่ะไม่ได้ไปส่งนะบ๊ายบาย
ค่ะไม่พื้อค่ะ
โอ้โห
ไม่พื้อครับพี่
พี่
โอ้โหมึงจะเอายันนาทีสุดท้าย
ไม่พื้อครับพี่ไม่พื้อไม่พื้อครับพี่กดได้เลยนะพี่นะไม่เอาไม่เอานะ
ไม่พื้อค่ะพี่
มันเอาของเขากลับบ้านไปตั้งหลายอันตัวเอง
มึงคนที่ถามว่ากูไปตัวไหนต่อบอกเลยกูโดนยัดในมือแล้วมันคืออะไรพี่มันคืออะไร
ขึ้นตะกร้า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  มันคือน้ำหอมมันคือน้ำหอม
มันคือน้ำหอม10 นาทีจับเวลาค่ะ
ของน้ำส่งปลาวานมาให้หนูประมาณ50,000 บาทแล้วตั้งแต่6 เช้า
โอเคมันคือน้ำหอมของแบรนด์ลูน่าไม่ใช่
อ่ะ
เออแบรนด์อะไรวะ แบรนด์อะไรวะตั้งไม่ชื่อแบรนด์อะไรวะ
ลูน่าคิส
เออขายไปเถอะ1 แถม 1 1 แถม 1
น้ำหอมนี้นะครับ
1 แถม 1 น้ำหอม
เออ1 แถม 1
เจ้าของแบรนด์ส่งปลาวาฬมาประมาณ20ตัวแล้ว
เออ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ใกล้จะเป็นปลาอนุแล้วปลาจ้องม่องแล้ว
เออ
โอ้มีหกกิน
มี1 แถม 1 1 แถม 1ผู้หญิงแถมผู้หญิง
เฮ้ย 1แถม 1 วันนี้1 แถม 1ปกติเขาขายเขายิงแอดกันฉ่ำเลยนะน้ำหอมนี้นะขายดีมากปกติ
โอ้อันนี้ พี่เกม
ขวดละ 290วันนี้ 290ได้สองขวด
ใช่1 แถม 1 1 แถม 1 ผู้ชาย ได้2 ขวด
โอเค
ได้2 ขวด
ขวดละ104กว่าบาท
290ได้2 ขวด
ตกใจนะเนี่ยปกติพี่เห็นเขาขาย 390
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะคือการที่เขาส่งปลาวานเขาตามแบบธรรมดาแต่ส่งกิฟต์เพ่นนี่คือแม่งมึงต้องไลฟ์เดี๋ยวนี้อย่างนี้เลย
อ๋อ
มาค่ะ
อุ้ยหอม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ปกติเขาขาย390นะนี่พี่ตกใจนะเห็นตะกร้า1
ค่ะ
แถม 1เนี่ย
1 แถม 1ค่ะมีคนกดได้ 260 กว่าบาท
กดได้260กว่าบาท
อ๋อมีคูปองอีก
แรงมาก แรงมาก
คูปองอีก
นี่
มา
มีกี่กิ่งครับเนี่ย
เออ
ในตะกร้ามีกี่กิ่งครับ
มีหนึ่งผู้ชายแถมผู้ชายผู้หญิงแถมผู้หญิง
โอเคก็คือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็กดสั่งผู้ชายคนก็ได้ผู้ชาย2กิ่ง
จ้ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าใครมีแฟนก็กดสั่งเผื่อแฟนได้
ลูกค้าใครรู้จักเจนนี่นะคะอย่าโทรก็เบอร์ส่วนตัวนะคะขอโทษนะคะมันค้าง
บางทีเขาก็จะไปออกกำลังกายไปเที่ยวผับเขาก็ได้ไปเลย2 กลิ่นฉีดคนละกลิ่นนี้ผู้หญิงก็บางทีแบบไปเจอผู้ชายไปเที่ยวผับก็ฉีด2
เออ
กลิ่น
อันนี้ชื่อกลิ่นว่ากลิ่นแมนซ้ำนะครับผู้หญิงซ้ำไม่ได้นะต้องแมนซ้ำอย่างเดียว
ตัวต่อไปมารอเลยบี
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวหรอ
มา
ไม่รู้ไปไหนแล้วใคร
ของพี่หนิงร้องแต่7 โมง
อย่าเพิ่ง
สลับกัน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 โอเคโอเคโอเค
ถอยก่อนดาราเดี๋ยวต้องโทรคุย
โอเคมา
เอาเขารออยู่ในสายเขารออยู่ในสาย
ตอนนี้นะคะกดน้ำหอมไปก่อน1 แถม 1นะคะออกไปแล้วทั้งหมด อุ้ย100 กว่าบ้านแล้ว 100 กว่าบ้านแล้ว100
ไม่แน่
กว่าบ้านแล้ว100 กว่าบ้านแล้วน้ำหอมกลิ่นเป็นยังไงบ้างพี่ยูรีวิวหน่อยเร็ว
หอม ตัวนี้ของผู้หญิงตัวนี้เป็นกลิ่นแบบหอมแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยครับอันนี้หอมแบบผู้ชายแบบสปอร์ตสปอร์ต
ใช่
และ1 แถม 1ด้วยนะ
1 แถม 1
ค่ะ
1 แถม 1ซื้ออีกขวดแถมอีกขวด
เท่าแก่น้อยขายไป2 ล้านตั้งแต่5 นาทีนู่นค่ะตะกร้าหมดกลางอากาศไปแล้วตอนนี้มีน้ำหอมนะคะชื่อแบรนด์อะไรตกลงเนี่ยฮะ
แล้วกินชาเย็นป่านนี้
เออนั่นแหละเซ็กซี่เซ็กซี่อันนี้สีลูน่าคีส
พี่เอ็มนำกี่โมง
น้ำชงมาดามเกตตั้งแต่เมื่อวานโอเคน้ำชงมาดามเกตตั้งแต่เมื่อวาน
อะไรเนี่ย
ได้ค่ะพี่เก
คือตกหล่นนั่นแหละเมื่อวานเยอะมาก
ชื่อเหมือนแม่หนูเลยนะไปค่ะ
ลองฉีดดูแล้วจะหอมมาก
ค่
จำ
แฟนรักแฟนหลง
ะ ค่ะ
นี่ลองฉีดแล้วลองให้ยูดมดูว่าหอมไหมสดชื่น เป็นไงโอ้โหนี่พี่นั่งตรงนี้พี่ยังได้กลิ่นเลย
หอม อันนี้หอมเย็นเหมือนช็อกโกแลต
ฮะ
เหมือนช็อกโกแลตนิดนึง
โอ้หอมหวานแบบช็อกโกแลต
หอมหวานออกช็อกโกแลต
หอมหวานแบบช็อกโกแลต
นะคะลูกค้ารีบกดรีบซื้อรีบจิ้มนะคะ
เอา มากินผู้ชายบ้าง
ตอนนี้ฮอต600แล้วนะอยู่กัน 95,000 คนนะ
กลิ่นแมนซัมครับ
กลิ่นแมนซัมคือฉีดไปเตะบอลนี่คือหอมนะผู้หญิงติดนะ
หอมมากจึ้งมาก1แถม1ค่ะน้ำหอมกดในตะกร้าได้เลย
เฮ้ยน้ำหอมเขาไม่ฉุนนะครับผม
จ้าน้ำหอมไม่ฉุนนะคะบอกเลยว่าหน้ารุนอย่างแรงเวลา
น้ำหอมไม่ฉุน
และเป็นน้ำหอม
ฉีดนะ
perfume นะ
perfume
perfume ติดทน
Perfume
นะคะไอ้กดอีก2นาทีมาให้กดอีก2
น้ำหอมเกรด perfume
3 นาทีแล้วกันกันเอง
นาทีอ่ะ3นาทีครึ่งไป3
ติดทน
4
นาที
ยาวนาน 12 ชั่วโมง
นาทีแล้วกันกันเอง
อ่ะ 4ชั่วโมง ไปแบรนด์เดียวเลย
ภาพมันแตกได้ยังไงอ่ะ
สัก200 200
อะไรนะคะอีก 200 บ้านเนาะพี่เกม
ภาพไลฟ์มันแตกเหรอ
ค่ะอีก 200 บ้านค่ะอีก200 บ้านค่ะ
ให้อีก 200บ้านสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราไปตัวอื่นแล้วครีมขมิ้นเราเจอตะกร้ายังนะน้องบีจ๋า
อีก 200บ้านค่ะ ยังค่ะ
ยังค่ะครีมขมิ้น
แต่ว่าดีเกินอ่ะเจอแล้วเดี๋ยว
ดีเกินเจอแล้วเนาะที่รอมาดีเกินเจอแล้ว
ดีเกิน แล้ววันนี้1แถม1ด้วยนะ
ใช่นะคะชื่อแบรนด์ดีเกินชอบ
อุ้ยพี่ยูดมใหญ่เลยแอบดมอ่ะ
อ่ะลูกค้าขา
หอมหอม
ไออีก80 บ้านค่ะ80
น้ำหอม
อีก80 บาทครับทุกคน
บ้าน
80บ้านสุดท้ายเราไปตะกร้าอื่นแล้วนะคะแต่ 80บ้านสุดท้ายเราไปตะกร้าอื่นแล้วสำหรับน้ำหอม1แถม1นะคะ
80 บ้านค่ะ 70 บ้านค่ะ70บ้านค่ะ
70บ้านลูกค้า70บ้านค่ะ1แถม1ลูกค้า290บาท number one ก็ชื่อน้ำหอม number one ใช่ปะ
เออใช่น้ำหอม number one ถูกต้อง
เนี่ยชื่อตะกร้าเขียนอยู่ไม่อ่านเจนนี่
เออ
น้ำหอม number one นะคะ1แถม1นะคะในตะกร้าได้เลยนะคะขออีก50เซตสุดท้าย
มีกลิ่น woody อีก 50 เซตค่ะ
1 แถม1 ครับ 290 บาทได้2ขวด
อีก50เซตค่
สั่งสีช
50 เซต
ะ
มพูได้2ชมพูสั่งสีฟ้าได้2สีฟ้า
ดีนะผู้ชายบางทีฉีดสลับกลิ่นกันจะได้ไม่น่าเบื่อ
ไม่น่าเบื่อนะคะน้ำหอมนะคะควรมีหลายกลิ่นนะคนหนึ่งคนไม่ควรใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวนะ
ใช่
พี่ยิวใช้กี่กลิ่นคะพี่เจน
จ๊ะ
10บ้านค่ะพี่เจน
ปลาตามงานปลาตามงานสวัสดีค่ะปลาตามงาน
ไอ้นะมันหมดค่าปลาไป 40,000 เลยนะ
<laughs> ปลาตามงานขอบคุณนะคะ
ข้าวเปล่าไป 40,000
<laughs> มันส่งมาให้พี่ดูว่าพี่เกมหมดค่าปลาไป 40,000
ไม่ลูกค้าเจนนี่อ่ะรักลูกค้าทุกคนนะอยากช่วยอยากทำการตลาดให้หมดเลยแต่การที่ถ้าลูกค้าแบบรอไม่ได้จริงๆการคืนเงินมันไม่จำเป็นต้องรอทะเลาะกันลูกค้ากิ้งมาเลยว่าอ่ะไม่รอแล้วนะคะเพราะว่ามันนานเกินไปมันวุ่นวายโน่นนี่นั่นเจนนี่ยินดีคืน 100% และถ้ารอบหน้าอยากมาใหม่มาได้เลยไม่ติดปัญหาอะไรเลย
เจนนี่ตาจะปิดแล้วลืมตา
เพราะว่าเจนนี่นะคะบอกเลยว่าเมื่อคืน18ชั่วโมงนะคะวันนี้บอกเลยว่าเอ้ยกูชื่ออะไรนะมึงเป็นใครอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้คือเบลอไปแล้ว
30 บ้านค่ะพี่เจน
30บ้านสุดท้ายแต่ถ้าลูกค้าอยู่ได้นะคะเราก็จะขายกันยาวๆนะคะเราก็จะ
ยาวขนาดไหนคะ
18 ชั่วโมงแน่นอนค่ะคืนนี้
ตัวหอมแน่นอนค่ะวันนี้
พี่เกมอีกกี่บ้านดี
8 บ้านค่ะ
อ่ะขอ8บ้านสุดท้าย7บ้านสุดท้ายไม่ได้ลืมลบตะกร้าค่ะตะกร้าที่ขึ้นคือแบรนด์ถัดไปนะคะตอนนี้เราคือเหมือนเข้าแถวเรียงคิวและเราทำงานเป็นระบบมากขึ้นนะคะระบบที่ <laughs> ควบคุมไม่ได้นะคะน้ำหอม5บ้านนะพี่เกมหนูปิดแล้วนะ
นี่ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงเลยอีกนิดนึงเอาโอเคห้าบ้าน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 
5 บ้านนะ 5 บ้านหนูปิดแล้วนะ 5 บ้านหนูปิดแล้ว
ห้าบ้านห้าบ้าน
5 บ้านลูกค้าขอบคุณนะคะขอบคุณ
สองบ้านสองบ้านสองบ้าน
ขอบคุณครับ
น้ำหอม number one ค่ะ
อู้เกือบ 999บวก
อ่ะตัวต่อไปมาเลยค่ะ ตัวต่อไป
ของพี่ใหม่สุคนธวาเซรั่ม
นี่ไง นี่ไง
พี่ใหม่สุคนธวามา รอนานแล้วเหมือนกันแบรนด์นี้
ไอคอด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
พอทางไหน
นี่จ้ะเตรียมให้เรียบร้อย
มา
หาฟิลเตอร์ไม่ทันฟิลเตอร์ไหนดีอ่ะ
ตัวนี้คือเซรั่ม
เออ
พี่ใหม่สวัสดีค่
โอ้ สวัสดีครับ
เขาแต่งหน้าร้อนแต่5
ะ
โมงเย็น
พี่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
จ๋า
พี่ก็รอจะแบบถือโทรศัพท์ไปด้วยแล้วตอนเนี้ย ทำกับข้าวไปลูกโย
อุ้
เออขอโทษครับพี
ยไม่เป็นไรพี่หนูรู้พี่รอได้
่ โอ้พี่ใหม่คือสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ
นอกจากพี่จะรอไม่พอพี่ต้องจัดโปรด้วยค่ะขอแรง
อ่ะขอแรงๆเหรออ่ะจิ้มขายเลยเหรอพี่จะขายคือจะไม่ทักไม่คุยไม่รู้
ๆอันที่รักถือ อ๋อสวัสดีค่ะพี่ใหม่พี่ใหม่สวัสดีค่ะโอเค
นึกขึ้นได้
เออลืมโทษทีค่ะโทษทีค่ะ
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า
พี่ใหม่
ต้องทักทายก่อน
พี่ใหม่ขายเร็วโปรอะไรยังไง
ก็จิ้มมาได้เลยค่ะที่ตะกร้าหนึ่งเป็นเซรั่มจากเซรั่มขวดนี้เซรั่มพีเซรั่มเขาเรียกว่าเป็นเซรั่มเปิดผิวอันเนี้ย1ขวดนะในตะกร้า1
อืม
290 บาท
อืม
อ๋อ
อันนี้คือดีมากมันเป็นตัวเซรั่มที่แบบว่าอันเนี้ยอ่ะให้ทายว่าพี่อายุเท่าไหร่
อ่ะหนูทายแบบว่าหนูไม่อวยเลยนะ
ป้าอายุเท่าไหร่ป้าอายุเท่าไหร่
เอาแบบไม่อวยนะพี่อย่าโกรธนะ
จากหน้าตาเลยเอาจากหน้าตาเลย
กันเอง33
14 ขวบอะไป
โอ้โห
อะไรเกินไป
ขอโทษค่ะ
นั้นมันก็ อาจจะว่าไปเป็น
โอเคโอเค
เอาสำหรับผมนะผมว่า25
43
โอ้
43
อุ้ย43
โทษนะพี่เท่าแม่หนู ขอโทษพี่ขอโทษ
อีก7 ปีจะ50แล้วเพราะว่าเซรั่มตัวเนี้ย
อุ้ยแต่หน้าใสมาก 43 ทำไมหน้าขนาดนี้อ่ะ
ดูหน้าแกเลยยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลยครับ
ไม่จริงไม่จริงแต่ก่อนนะหน้าพัง
อ๋อ
อืม
ไม่ตอนเขามีลูกอะสิวเขาเยอะมาก
คลอดลูกอะคือฮอร์โมนเยอะมาก
อืม
แล้วพอคลอดลูกเสร็จลูกออกนะแต่ว่าสิวกับรอยดำยังอยู่ก็
อืม
อืม
มีตัวเนี้ยนี่แหละของพี่เอง
อืม
อืม
ที่เอามาทำแล้วก็มาใช้เอง
ค่ะ เขาบอกว่าพี่ใหม่ตัวจริงหน้าสวยมากนี่มีคนเคยเจอด้วย
มันเป็นตัวเปิดผิว
ใช่
จริงเหรอคะ
ใช
อุ้ยก้มเยอะไปไหมเดี๋ยวอิงตกใจ
่ <laughs> ไม่มีใครตกใจหรอกพี่พวกเราชินเนี่ยเอา <laughs> ราคามาแรงๆแล้วพี่ใหม่จัดโปรให้นะ 1,000 ขวดเท่านั้นตอนนี้ตะกร้าฮอตแล้วค่ะพี่ใหม่ค่ะเดี๋ยวน้องเช็คให้ว่าฮอตไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ ลูกค้ากดได้แค่200กว่าบาทเอง
จ้ะ
ลูกค้าค่ะของพี่ใหม่ตอนนี้ฮอตไป500บ้าน
เจนมันดีมากยิวมันดีมากเพราะว่าสมมุตินะว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้เซรั่มตัวไหนนะก็ครบเลยจบเลยในหนึ่งขวด
อืม
อืม
ฝ้ากระฝ้าฮอร์โมนฝ้าปื้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คนที่มีรอยดำรอยด่างรอยแดงต่างๆหรือ
อืม อืม
ครับ
ว่าที่มันเป็นแบบรอยหมองคล้ำมาตัวเนี้ยจบเลยในขวดเดียวแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีเซรั่มตัวอื่นอยู่อะใช้ด้วยกันได้ไหมได้แต่ว่าตัวเนี้ยลงไปก่อนเลยเพราะว่ามันคือเซรั่มเปิดผิวมันทำให้
อืม
อืม
แบบรูขุมขนกระชับ
อืม
อืม
แล้วก็แต่งหน้าติดหน้ามันจะใส
เทสเนื้อหน่อย
คือคนที่ฮอร์โมนอะหลังคลอดอะเจนเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจพี่ แล้วมันโทรมด้วยนะ
ถึงจะไม่ได้แบบหลังคลอดถึงไม่ได้หลังคลอดนะเจนมันก็ใช้ได้วัยรุ่น
อืม
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยก็ใช้ได้หมดถ้ามันเป็นรอยสิวต่างๆแล้วมันกลิ่นหอม
รอยสิวต่างๆช่วยได้แล้วก็กลิ่นหอมอุ้ยทำไมกลิ่นหอมละมุนน่ะดูกลิ่นดิ
กลิ่นหอม กลิ่นหอมสะอาด
อืม
โอ้โห กลิ่นดูสะอาดเอาจริงๆนะ
เดี๋ยวตอนนี้กับข้าวพี่เนี่ยนะกำลังจะไหม้แป๊บนึงนะเจนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กวนกระทะก่อน
ตัวเองดูแลพี่ใหม่ให้พี่ใหม่ทำกับข้าวแป๊บทุกคนฟังดีๆนะใครที่มีรอยสิวรอยดำรอยแดง
ไปแล้วจ้ะ
โอเค
ปิดไฟแล้ว
จิ้มไปเลยที่ตะกร้า1 290 บาท
อืม
ถูกมากๆราคาเต็ม 1,990
พันบ้านแล้วครับตอนนี้ พันบ้านแล้วครับพี่
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอีกแบรนด์หนึ่ง
เดินได้เลยจ้ะเพราะว่า
มานี่ในตะกร้าเนี่ยฮอต 99บวกแล้วเขาบอกกันเนี่ย
อ๋อ พี่มันฮอตพันบ้านแล้ว
ตัวนี้นะ ตัวนี้คนที่เขาแบบว่ามีฝ้าปื้นฝ้าแบบว่ากรรมพันธุ์ฝ้าโดนแดดฝ้า
มือไม้อ่อนแรง
สายที่มัน
ที่ทำกับข้าว
นี่ยังไม่ได้นอนแต่
สั้นไป
อยู่
เมื่อวาน
ไหน
หรืออะไร
เลย
เขาบอกว่า
ก็ตามอ่ะมัน
ไม่พูดอยู่
ไหนเขาบอกว่าเขาซื้อสายยาว3 เมตร
จางลงอ่ะมันจะดูใสขึ้นมันจะสว่างขึ้น
สาย 8 เมตรไปเลย
แล้วแต่งหน้านี่คือสุดคือเนียนผิวกระจกบอกเลยผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
อืม
พี่ใช้ได้ทุกวันไหมอ่ะ
ใช้
ใช้ได้ทุกวัยเลยจ้ะ
ทุกวัยทุกวัน
ใช้ได้ทุกวัยทุกวันใช้ไปเลยเช้าแล้ว
เช้า
เออ
ก็ก่อนนอน
เย็นได้เลยไหมครับ
ค่ะ
เช้าเย็นได้เลย
เช้าก่อนนอนได้เลยขวดเดียวจบ
โอเค
ขวดเดียวจบ
กะฝ้ารอยดำต่างๆ
ใครเป็นฝ้าเป็นกระต้องตำนะครับนี่ใช้ตามพี่ใหม่นี่ดูหน้าแกนะครับอายุ 43 แล้วนะครับนี่ดู
พี่ แล้วดูดิ 43 เธอ
หนูเห็นทันนะตอนสิวเต็ม
หน้านะครับ
พี่ใหม่แสดงว่าถ้าขวดหนึ่งแล้วแบบว่าไม่เปลี่ยนนี่คือแบบวีนได้เลยถูกปะเพราะว่า
หน้าพี่ใหม่อ่ะ
อืม
ดูแล้วอะขวดหนึ่งมันต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่ใช่
อืม
คือเลิศนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เพราะว่าตอนนี้คือขวดหนึ่งให้เยอะมาก
ต้องเห็นผลเลยนะเนี่ย
พี่นี่
30 ml จ้ะ
เยอะนะนี่
อืม
แล้ว
ทุกคนขวดใหญ่นะ
ใช้ได้กันทั้งครอบครัว
เป็นเนื้อแบบเข้มข้นนะครับใช้แล้วมีความชุ่มชื้นด้วย
เออ ถูกต้องตอนนี้นะคะยืนยันได้อีก400ออเดอร์สุดท้ายมาเลย
โอเค
มาเลยมาเลยมาเลย
1,000 ขวดนะพี่
สิวฝ้ากระต่างๆใช้ได้
ส่งพรุ่งนี้เช้าให้เลยนะ1,000 ขวดน่ะ
ส่ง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 
ค่ะพี่ใหม่แพ็คเองนะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมครับ
ฮะ
<laughs> พี่ใหม่แพ็คเองนะ
ถ้าพี่ใหม่แพ็คเองคือไม่ต้องเลี้ยงลูกแล้ว
ผิวแห้ง ผิวก้านผิวโทรมใช้ได้หมดเพราะว่า
อืม
หลายคนเขาพูดนะบอกว่ามันเป็นเซรั่มแบบกู้หน้าพังกู้หน้าแบบโทรมกู้หน้าแก่กู้หน้ากร้าน
อ่า อืม
ใต้ตาที่มันแบบว่ารอยดำเหี่ยวๆมันจะดีขึ้นเลยไอ้
ค่ะ
อืม
ฝ้าเนี่ยเด่นชัดมากรอยสิวก็แบบสุดยอดลองไปค้นดูรูปพี่ตอนที่ท้องหนูในอินเทอร์เน็ต
ผิวเต่งตึง
โอ้โห
<laughs> ไปดูได้เลยนะครับหน้าพี่ใหม่ก่อนมีลูก
ตอนนี้ยอดขายนะคะ 200,000แล้วนะได้อีก100
แล้วก็แล้วตอนมีลูก
ขวดแล้วนะลูกค้า
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ยอดขายรวมเราตอนนี้กำลังจะ 10 ล้านครับ
เป็นกำลังใจให้เจนนะเข้าใจไหม
ใช่ พี่ใหม่แคมเปญหน้าต้องมาจัดหน้าไลฟ์เองเลยนะมาเองเลยนะ
ได้ หนูพี่เป็นกำลังใจให้นะ
คร
โอ้โหัมากครับ
บ
ชีวิตหนูอะมันก็คล้ายชีวิตพี่
โอ้
เข้าใจเปล่า
ทำไมคะพี่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเหรอ
มันก็ไม่ได้ถึงกับว่ามีเหตุการณ์แต่พี่ก็
เอ้า ตกใจนึกว่าร้อง
ครอบครัวไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบเหมือนหนูเนี่ยแหละแล้วก็ สู้ชีวิตละกัน
ครับ
บ้านก็เพิ่งจะมีหนูยังมีบ้านเร็วกว่าพี่พี่เพิ่งมีบ้านตอนอายุ35จ้ะ
ค่ะโหแต่ว่าแบบสู้กันเหมือนกันเนาะ
อืม
สู้กันมาก
สู้ลูก
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วอะถ้าพี่จะบอกว่าถ้าหากว่า ถ้ายังไหวอ่ะจงอย่าหยุดแต่ถ้ามันสุดจงอย่าฝืน
โอ้ใช่ค่ะพี่โอเคหนูจะจำไว้
ในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
จำไว้เลยนะถ้าไหวจงอย่าหยุดถ้ามันสุดจงอย่าฝืนอะไรปล่อยได้ก็ปล่อย
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ปลงได้ก็ปลง
ครับ
แล้วมันจะดีเอง
ดีมากครับพี่
ขอบคุณนะคะพี่ใหม่พี่ใหม่ตอนนี้ออกไป300,000 บาท 1,000 ขวดแล้วนะพี่ใหม่ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณคร
ได้เลัยจ้า
บ
จ้ารอบหน้าพี่ใหม่มาไลฟ์กับเจนเลยนะ
ได้เลยได้เลยสู้ๆนะลูก
ได้ ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ค่ะมีอะไรคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะไป1,000 บาทมาตัวต่อไปมาเลยพี่หนูเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มึงพี่หนูเล็กกากาก็มาบอกเลยนะว่าวันนี้นะคะดาราทั้งวงการนะคะตอนนี้อยู่ที่สภ.
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไปแล้วเหรอ
ปากเกร็ดไปแล้ว
ใช่จะไปแล้วค่ะ
รีบไปไหนอ่ะ
อยู่ที่สภ. ปากเกร็ดไปแล้วมา tone up พี่หนิงนะคะ tone up พี่หนิง tone up พี่หนิงครีมขอบใจนะกาย
ไปเดี๋ยวเจอกันที่ใต้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมไปหาที่นครไอ้ที่หัดอะไรเขาเรียกว่าอะไรสงขลา
ขอบใจนะ ขอบใจนะ เจอกัน
หาดใหญ่
หัดใหญ่
เออ
อันนี้นะคะเรียนแบบพศจีน
เจอกันนะครับพี่
บ๊ายบายเจอกันครับ
พศจีนพี่บีหลังจากตอนนี้ขอน้ำชงมาดามเกตให้พี่หน่อยนะเป็นของเมื่อวานลูกค้าที่เป็นของเมื่อวานตามงานเจนนี่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่
ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นของเมื่อวานตามงานเจนนี่ได้เลย ฟังอันนี้เป็น
พี่เขาเจอหลังมาดามเกต เดี๋ยวแกไปส่งลูกเขานอน
ได้ค่ะจะส่งลูกเข้านอนแล้วโอเค
มาเอาของมาดามเกตมา
มาทุกคนตัวนี้นะเป็น tone up ที่ทำเลียนแบบพศจีนปกติขายเท่าไหร่นะ
ปกติขาย290ค่ะก็ครั้งที่แล้วตอนที่มา
อันนี้เขาให้เท่าไหร่ 150ได้ไหม
เดี๋ยวเขาขึ้นเดี๋ยวดูตะกร้าเขาขึ้นเท่าไหร่ครั้งที่แล้วมาไลฟ์กับพี่เจนครั้งที่แล้วเขาก็ยังให้290 เลย
งั้นหนูขอ 150นะตัวนี้เป็นมาร์กต้องล้างออกใช่ปะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เมื่อวานหนูไม่ล้างไง
ใช่ไง
ลืม
ใช่ไง
พี่หนิงอย่าโกรธ
แล้วพอล้างแล้วผิวก็จะเหมือนพอสอจีนมันจะแบบเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับเจอกัน
สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ
มาร์กไว้5 นาทีแล้วล้างเอ้ยเจอกันกายครีมสวัสดีครับพี่หนูสวัสดีครับเอามาเมื่อไหร่พี่
ใช่บาร์กไว้แล้วล้างออกแล้วของหายหมดแล้วหนูใช้ไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่เธอตัวนี้เป็นมาร์กไว้5
ใช่
นาทีแล้วล้างออกค่ะ290พี่ฉัดมาแล้วสวัสดีค่ะ
ไป พี่หนิงให้150
พี่ฉัดนี่ปลาตามงานปะ
ใช่
พี่ฉัด
ไม่เหลือ
ขอโทษค่ะพี่ฉัดค่ะปลาตามงานทุกคนได้150
ค่ะ
บาทขอพันหลอดแล้วไปตัวอื่นเลยขอพันหลอดแล้วไปตัวอื่นเลยทุกคนรอดูตอนมันเซ็ตนะแล้วตัวนี้มันต้องล้างออกด้วยนะคะลูกค้า